รถคนงานมาส่งแล้วครับ
ได้เลย
มาเลย
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
อยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะครับ
ะ ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
พี่แอมเอาอะไรมาส่งโก๊ะปิ๊กครับ
เอารถเอารถมาส่งคนงาน
เอาคนงานมาส่งรถ
ใช่
เอารถมาส่งคนงาน
<laughs> พูดสลับกัน
โอเค พูดสลับกันนะครับโอเคครับทุกคนครับคลิปนี้เราจะมาเคลียร์บ่อทรายกันนะครับเดี๋ยวให้โก๊ะปิ๊กเอา อ่าคนงานขึ้นประจำตำแหน่งก่อนนะครับไหนโก๊ะเอาขึ้นรถดั้มยังไงเมื่อกี้นี่
เอาขึ้นรถดันแบบคนดูนี่สิ
โอ้
โอ้ย
<laughs> คนนอนเลยนะครับทุกคนครับแล้วจะขับยังไงอ่ะคันนี้อีกคันอีกคัน
นี่คันหนึ่ง
เอาขึ้นเลย จำตำแหน่งกันเลยครับ ผลขับ
โอ้โห ขาโคตรยาว
ขาโคตรยาวเลยครับ
ดูเบาะสิ สั้นมาก
เบาะสั้นครับขายาวครับ โอ
เอาทะลุกระจกไปเลย
้ ทะลุกระจกเลยครับทุกคน
โอ้ตกหลุม
ถอยยังไงให้ตกหลุมโก๊ะนี่ขึ้นรถคันนี้ได้รถเกต
โอ้ย
คนขึ้นรถเกตเลยครับนี
คนขึ้นรถเกต่
รถเกตคันเริ่มเทิมเลย
โอ้โหเมื่อกี้หยิบเมื่อกี้เอ้ยหยิบเมื่อกี้คนแบบอย่างนี้เลย
โอ้คนตกรถเลยเหรอ
คน
คนตกรถเลย
โอ้
ขา
เจ็บตูน
คนตกรถ
จะหัก
ไหม
อ่ะ คนงานเก็บตูดเป่าตูดไม่ใช่ไก่น้อยเด้อจะได้เป่าตูดนาย
เป่าตูน
ถอยมาถอยมา เอารถเกตออกหน่อยเท่าแก เอารถเกตออกก่อน
อืมใช่
โอ้ไปเลย
อ่าได้แล้ว
ตักเลยพี่แอมตักเลย
คันนี้ใช่ไหมโก้ฮะคันนี้ใช่ไหม
คันนี้แหละ
อืมเดี๋ยวนะมันติดอะไรเนี่ย
ติดบั๊กหรือเปล่า
ติดติดอะไรนะโกะ
ติดบั๊กหรือเปล่า
ไม่ใช่ในเกมนะเนี่ย
ติดบั๊ก ไม่ใช่เกมจะได้ติดบั๊กโอ้โหสับเกมก็มาครับทุกคนครับ
ทำไมบุ้งกี่มันไม่ขยับอ้าว
โอ้ย ดูดิแล้ว อ้าวหายไปแล้วทีนี้
จะบ้าตาย
จะบ้าตาย <laughs> มายังไงอีกเนี่ย เทเลย
ตีตีตี
ระวังตกหลุมนะครับหลุมยังลึก
เกือบตกหลุมไปแล้ว
เฮ้
เฮ้
โอ้หลุมยังลึกเลยนะครับขุดกลับถึงแกนโลกเลยนะโกะ
ผ่านแล้ว
ขุดอย่างเดียวเลย โก๊ะปิ๊กก็ จะเกตดินกลบหลุมนะครับส่วนพี่แอมก็จะตัดดินทางขึ้นใส่รถดั้มนะครับ มาดูพี่แอมกันนิดหน่อยนะครับ
อืมแล้วก็
นี่
ขยับแม่โคยพี่หน่อยได้ไหม
พี่แอม
เก้าอี้แมคโครของเราครับ
โอ้ยาวจริงๆ
นู่นไปอีก
จะเทตรงไหนพี่แอม เทได้ไหม อ่าเทไป
อ่าต้องเล็งเป้านิดนึง
Okay.
ก็ไปเกตดินต่อเลยครับ
ถ้าเสร็จแล้วถ้าเสร็จแล้วบอกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปขับให้โอเค
โอ้โหเล็งนานจังเลยพี่แอม
เล็งนานไม่งั้นลงหน้ารถหมด สวัสดีเฮ้
ไปแล้วไปแล้วพี่แอมไปเทแล้วครับทุกคน เทเลย โอ้โห หลุมของเรายังเหลืออีกเยอะครับ โกปิ๊กมาช่วยกันตรงนี้ก่อนเร็วมาช่วยกัน ช่วยกันตักทรายตรงนี้ก่อนเอารถมาสองคันเลย ให้โกปิ๊กขึ้นซิ่งแมคโครเองครับทุกคนครับ
แล้วทำไมคนมานอนอะไรในรถเนี่ย
ตักเลย
ไปล้างมา
ตักไม่ได้เหรอ
ดูแต่คนอยู่นั่นแหละ ทำไมโอ้ โอ้โห เล็งนานลง หัวรถเลย ไป ไป
โอ้ยกล้อเลยเหรอ
โกะซิ่งมาแล้วครับทุกคนครับถอยเลยลูกพี่ โอ้โหถอยครับ โอ้โหยกล้อเลยครับโอเคตักกันจนหมดแล้วนะครับทุกคนครับเที่ยวสุดท้ายของเด็กๆแล้วเป็นไงโกะ โอ้โอ้โอ้ขึ้นไม่ไหวครับ โอ้โหดูเสียงเครื่องยนต์ครับ ไหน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 ทำเสียงเครื่องยนต์ให้ดูหน่อย ขำตัวเองอีกครับทุกคนครับไปเลย เสียงเทอร์โบรุ่นไหนครับ ปากสั่นเลยครับทุกคนครับ
อันนี้มันรถรุ่นเก่า
เทเลยโอเค ขนออกมาเลยพี่แอมพอขนออกมา
ทำไมฝนตกและแดดออกเนี่ย
อ่าโอเคครับเด็กๆก็ได้ทำการปิดบ่อทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เพื่อป้องกันอ่าแมวมาขี้มาอึมาอุจจาระปัสสาวะชิงช่องใช่ไหมโกะ <laughs> แล้วก็ป้องกันใบไม้ร่วงใส่บ่อทรายของเราสกปรกเลยนะครับพรุ่งนี้เด็กๆก็จะต้องไปเรียนแล้วนะครับเป็นวันจันทร์ตอนที่เราถ่ายอยู่เป็นวันอาทิตย์นะครับ โอเคพี่แอมเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วฝากช่องกันครับเด็กๆ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้โกปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับบ๊ายบายครับ